วันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ เป็นรถสไตล์ครอบครัวราคาเบาๆนะผมวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับผมก็เป็นรถปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมในปีโมเดลนี้เนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่เขามีการเพิ่มเข้ามานะผมจากตอนแรกในปี สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งจะแพงกว่ารุ่น จี ที ห้าหมื่น บาทนะครับผมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาก็ได้มีการปรับราคาขึ้นเป็น เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะผมณสมัยนั้นนะครับผมก็โดยเจ้า Xpander Cross เนี่ยก็จะมีการตกแต่งเพิ่มเติมจากตัว Xpander ที่เป็นรหัสรุ่น จี ที นะผมนั่นก็คือจะได้ชุดของแต่งนะครับผมอย่างที่คุณเห็นณตอนนี้ก็คือจะมีการ์ดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะผมพร้อมคิ้วซุ้มล้อนะครับรวมถึงราวหลังคาด้านบนนะผมทำให้มันดูเป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะผมกระจังด้านหน้าก็มีการดีไซน์ใหม่นะผมแล้วก็ตัวฟอนต์ที่ฝากระโปรงด้านหน้าคำว่า Xpander Cross อันนี้ก็ติดตั้งมาให้มันดูดุขึ้นนะครับผมและสิ่งสำคัญนะผมนั่นก็คือช่วงล่างนะครับผมโดยเจ้า Xpander Cross เนี่ย ground clearance นะครับผมจะสูงกว่ารุ่น จี ที อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับผมโดยเจ้า Xpander ที่เป็นรุ่น จี ที หรือว่ารุ่น จี แอล เอส Limited หรือว่ารุ่นธรรมดานี่มีการตกแต่งนะฮะ ground clearance จะอยู่ที่ สองร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับส่วนเจ้า Xpander Cross ground clearance จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรซึ่งจะมีความสูงกว่านะผมตรงนี้ก็คือจะได้เปรียบนะครับผมเวลาเราขับไปฝนตกหนักๆน้ำท่วมขังนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะไปได้แบบสบายหายห่วงนะครับผมเพราะว่าตัวช่วงล่างเขาสูงนะครับผมแล้วก็ระบบห้ามล้อยังคงเป็นแบบเดิมอยู่ด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็น drum นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเป็น MacPherson strut เหล็กกันโคลงนะครับผมแล้วก็มีโช้คอัพซอร์เบอร์และสปริงนะครับผมในส่วนของโช้คอัพนี่ก็จะมีเหล็กกันหัวโช้คให้ด้วยนะครับผมในสำหรับ Xpander Cross นะครับส่วนด้านหลังก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนรุ่นปกติไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมและคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ แปดหมื่น กิโล ราคาตอนนี้น่าสนใจเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สภาพสวยๆ พร้อมขับพร้อมใช้แบบนี้นะผมท่านใดที่สนใจก็ติดตามรับชมดูสภาพได้เลยครับ นี่ก็คือเจ้า Xpander Cross นะครับผมที่วันนี้เราจะพามาดูสภาพกันนะครับ โดยเจ้า Mitsubishi Xpander Cross เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะ รหัสเครื่องยนต์คือ สี่ เอ เก้าหนึ่ง พละกำลังของเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ประสานกับตัวส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะผม ซึ่ง ระบบพวกนี้เนี่ยดูแลง่ายทนทานนะครับผมใช้งานได้อย่างสบายหายห่วงนะครับผม แล้วก็ค่าบำรุงรักษาต่อต่อปีต่อครั้งเนี่ยมันก็ไม่สูงมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมคือเรื่องของช่วงล่างอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะตัวนี้เนี่ยช่วงล่าง ground clearance จะสูงกว่ารุ่นปกตินะผมทำให้การขับขี่ต่างๆเนี่ย feeling มันก็จะคนละ feeling กับตัวปกตินะครับผมก็อยากให้ผู้ชมที่สนใจมาทดลองขับดูแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเขาถูกเซตออกมาได้ดีมากๆเป็นแบบรถครอบครัว crossover ที่น่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับผมเจ้าคันนี้เนี่ย หน้าตานะครับก็ดูเท่ดูล้ำดีหลาย ๆ ท่านชื่นชอบนะผมเป็นรถที่ยอดขายเนี่ยดีอันดับต้นๆนะผมติดหนึ่งในห้านะครับคือขายดีมากนะครับผมหน้าตาเขาก็จะดูหล่อล้ำทันสมัยนะครับผมด้านหน้าก็ประกอบไปด้วยกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์แบบ crossover นะครับผมซึ่งจะไม่เหมือนกับรุ่นปกตินะฮะก็จะเป็นสีโครเมียมรมดำนะครับผมดูสวยมากนะครับแล้วก็ด้านบนที่เห็นไฟเล็กๆตรงนั้นคือไฟหรี่นะครับเนี่ยตรงนี้คือไฟหรี่ แอล อี ดี นะครับผมส่วนไอ้อันใหญ่ๆตรงนี้นะครับคือไฟใหญ่นะครับผมเจ้าไฟใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนจากหลอดฮาโลเจนหรือว่าหลอดไส้มาเป็น แอล อี ดี แล้วนะผมแต่ตัวโคมยังเป็น Multi Reflector อยู่นะครับลงมาก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะผมที่อยู่ในกรอบเดียวกันนะครับผมส่วนด้านล่างคือไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับก็ยังเป็นทรงกลมและดีไซน์ ด้านหน้าก็จะมีกาดนะครับเป็นการตกแต่งนะครับผมดูเท่ดูล้ำมากๆนะครับนี่ฝากระโปรงก็มีตัวอักษรคำว่า Xpander Cross นะก็ดูสวยดีนะผมและริ้วรอยนี่ไม่มีเลย นะครับในส่วนของด้านหน้าริ้วรอยนี่ไม่มีเลยนะครับผมอ่ะถัดมาที่ด้านข้างนะครับผมในส่วนของล้อนะครับก็จะเป็นล้อห้าก้าน two tone แบบนี้นะครับ เป็นล้อห้าก้าน two tone ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งจะใหญ่กว่ารุ่น จี ที หนึ่ง นิ้วนะผมโดยในรุ่น จี ที จะเป็นล้อขนาด สิบหก นะครับแต่ใน Xpander Cross จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด แล้วก็ลายก็จะดูซิ่งกว่านะครับผมดูดุดันมากนะครับในส่วนของระบบเบรกก็เป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับผมช่วงล่างด้านหน้า แม็กฟอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับผมส่วนช็อคอับซอร์เบอร์นะผมก็จะมีในส่วนของเหล็กกันหัวโช้คนะครับติดตั้งมาให้นะครับผมแล้วก็สปริงก็จะเป็นแบบธรรมดา การดูแลรักษาไม่แพงมากนะครับผมส่วนด้านหลังเป็น torsion beam นะครับผมอันนี้คือปกติอยู่แล้วนะครับผมเน้นความทนทานเนาะอ่าก็เป็นช่วงล่างที่นิยมใช้กันในกลุ่มรถมินิ เอ็ม พี วี นะครับนี่แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อนะครับผมที่ติดตั้งเพิ่มเข้ามาในรุ่น Xpander Cross นะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับผมพร้อมการ์ดด้านข้างตรงประตูนะครับเป็นการ์ดกันกระแทกด้านข้างทำให้ตัวรถเนี่ยถ้าภาพรวมเนี่ยมันจะดูแบบ สวยนะครับผม เนี่ยภาพรวมด้านข้างคือมันดูสวยมากนะครับแล้วด้านบนเป็นราวหลังคา ที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้นะผมอยากจะติด rack หลังคาเพื่อเอาไปบรรทุกของนะผมหรือว่าจะติดเป็นอ่า top roof นะครับที่เป็นเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่คนใช้นะครับผมว่าจะใช้งานอย่างไรนะฮะในส่วนของกระจกมองข้าง ตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติ เวลาเราล็อกรถนะครับ ก็จะมีให้นะครับผมในส่วนของมือจับก็จะมีในส่วนของปุ่ม keyless นะครับปุ่มดำๆตรงนี้เป็นทั้งปุ่มเปิดและปุ่มปิดนะครับผมเวลาเราจะเปิดเราต้องกดปุ่มด้วยนะก็จะเป็นระบบของเขานะครับผมนะถัดมาที่ด้านท้าย ด้านท้ายของเจ้า Xpander Cross นะครับผมนี่ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศครีบฉลาม ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นปกตินะผมอันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งให้กับ Xpander Cross นะครับผม ตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกหลังมีไล่ฝ้าพร้อมที่ปัดน้ำฝนนะฮะไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี Light Guide นะครับผมในส่วนของไฟเบรกไฟหรี่อะไรต่างๆก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับแล้วก็คิ้วฝาท้ายตรงนี้ตรงโลโก้นะครับเป็นสีดำตรงนี้นะ เป็นสีดำเงานะครับอ่าถ้าเป็นรุ่นปกติก็จะเป็นสีเดียวตัวรถนะแต่ถ้าเป็น Xpander Cross จะเป็นสีดำนะครับมันก็จะตัดกับสีตัวรถนะผมนี่แล้วก็กันชนล่างก็จะมาพร้อมกาด ด้านหลังนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูเท่มาก หลายท่านชอบมากนะผมพอ Xpander Cross เปิดตัวมานี่คือแบบชอบจองแล้วก็ขายกันกระจุยกระจายมากๆนะครับทีนี้เรามาดูพื้นที่การวางของนะครับผม นี่ พื้นที่การวางของของเจ้า Xpander Cross นี่ก็บอกว่า ถ้าเรานั่งทุกตำแหน่งเนี่ยการวางมันก็จะวางไม่ได้เยอะนะผมมีพื้นที่ให้ประมาณนี้เองเห็นไหม ไม่เยอะเลยนะครับเนี่ยประมาณเนี่ยคืบครึ่งนะครับประมาณคืบครึ่งหรือว่าคืบหนึ่งนะครับผม วางได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ถ้าเราพับเบาะ นี่ดึงเชือกตรงนี้นะครับก็จะเป็นการพับเบาะลงไป การวางของก็จะวางได้เยอะขึ้นแล้วก็เป็นแบบแฟลตนะครับคุณดูเป็นแบบแฟลตแบบนี้ ก็สามารถที่จะวางของวางกระเป๋าวางสัมภาระอะไรต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับผมก็อเนกประสงค์นะครับจะพับแบบ ข้างหนึ่งนั่งข้างหนึ่งวางของหรือว่าจะพับเป็นวางของทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานเลยนะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของด้านหลังพื้นที่การเก็บสัมภาระเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันต่อครับ ภายในของเจ้า Xpander Cross นะผมการตกแต่งดีไซน์ก็จะแตกต่างจากตัวปกติเล็กน้อยนะผมนั่นก็คือในส่วนของโทนสีนะโทนสีของเจ้า Xpander Cross เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดสีน้ำตาลนะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำตัดสีน้ำตาลนะครับผมยังเป็นเบาะปรับมืออยู่เหมือนปกตินะครับก็ปรับได้หกทิศทางนะครับปรับพนักพิงปรับเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับกระดกนะครับผมก็คือสามารถปรับได้แบบนี้นะครับในส่วนของแผงประตูด้านข้างดีไซน์ก็ยังคงแบบเดิมนะครับผมยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับผมตกแต่งไปแบบเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับผมแล้วก็เป็นพลาสติกทำลวดลายกราฟิกแบบนี้ทำให้เหมือนเหมือนสแตนเลสนะครับก็ดูล้ำดีนะครับผมส่วนสวิตช์กระจกก็ยังเป็นแบบเดิมนะเป็นสีดำด้านนะครับผมในส่วนของฐานตรงนี้นะครับฐานตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับผมก็ดูเท่ดีนะครับผมที่คุณเห็นตรงนี้ไม่ใช่หนังนะเป็นพลาสติกทำลวดลายนะครับเนี่ยเสียง ก็คือเป็นเสียงพลาสติกเลยนะครับเป็นพลาสติกกัดลายให้มันเหมือนหนังนั่นเองนะผมก็เพิ่มความหรูหราได้เล็กน้อยนะครับผมอ่ะทีนี้จุดด้านหน้าคอนโซลนะครับผมก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันแล้วนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยในส่วนของชิ้นตรงกลางนะครับตรงนี้จะเป็นพลาสติกกัดลายที่เป็นสีน้ำตาลนะครับก็จะทำเป็นลายหนังแบบนี้นะผมไล่ไปทั้งคอนโซลเลยนะฮะรวมถึงฝั่งนู้นด้วยนะผมแล้วก็มีพลาสติกทำลายกราฟิก นะครับที่มันเหมือนเป็นสแตนเลสตรงนี้ ก็ดูเท่ดีนะผมภาพรวมนี่ก็ดูสวยนะ ในส่วนภาพรวมนะ เนี่ยภาพรวมดูสวยมากนะครับผม ฟังก์ชันที่ให้มาในเจ้า Xpander Cross ก็ไม่ได้แตกต่างจากรุ่น จี ที มากนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง สาม ก้าน มี Cruise Control มี Multi Function นะครับ ในส่วนของด้านขวาของพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่ม Start นะครับ แล้วก็สวิตช์ปรับกระจกพับเก็บกระจกนะฮะ มีควบคุมเสถียรภาพของตัวรถนะครับผมก็สามารถกดปิดได้นะครับอ่าแล้วก็มีปุ่ม Info นะครับ เอาไว้เรียกดูชุดข้อมูลมาตรวัดนะครับ มาตรวัดของเขาก็เป็นแบบเรืองแสงสีขาวๆแบบนี้นะครับ ตรงกลางก็เป็นหน้าจอดิจิตอล ที เอฟ ที นะครับผมแสดงข้อมูลต่างๆ แล้วก็กราฟิกของมาตรวัดเนี่ยก็จะทำเป็น Kevlar นะครับ ในนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ น่าจะเห็นแล้วตรงเนี้ย เห็นปะ มันเป็นลาย Kevlar นะครับ ก็ดูสวยดีดูสปอร์ตดีนะครับผมวงอะไรก็เป็นสีแดงเนาะ ก็ดูเท่ดีนะฮะ เครื่องเล่นตรงกลางเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะผมเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้บลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ และการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยทำได้ง่ายมาก คือถ้าท่านใดมีโทรศัพท์มือถือที่รองรับ เอ็น เอฟ ซี ก็สามารถที่จะเอามาแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเชื่อมต่อคุยกับมือถือได้เลย ง่ายมาก ไม่ต้องมานั่งค้นหาชื่อ ไม่ต้องมานั่งใส่รหัสพินนะครับ แค่เอาโทรศัพท์แตะปุ๊บ ก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับผมใช้งานง่ายมากๆ แสงหน้าจอ ก็คมชัดในระดับหนึ่งถ้าอยู่ในร่ม แต่ถ้าออกกลางแดดคือจุดด้อยนะครับ จุดด้อยของเครื่องเล่นตัวนี้คือมันจะไม่ค่อยสู้แสง นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าทั่วไปก็นิยมเปลี่ยน front กันนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราใช้งานในลักษณะไหนนะครับ ถ้าไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเครื่องเล่นมาก ขับกลางวันไม่ได้สนใจเครื่องวิทยุอะไรพวกนี้ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน แบบเดิมก็ใช้งานได้ แค่แค่ฟังเสียงเพลงก็โอเคแล้วนะครับ หรือว่าถ้าคุณขับรถไปแล้วต้องดูสื่อ entertainment นะครับ หรือว่าต้องการดูหน้าจอให้มันคมชัดเพื่อลูกๆของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เอาไปเปลี่ยนได้นะครับผม เปลี่ยนไม่ยากเพราะว่ามันเป็น front สอง DIN นะครับผม ไม่ใช่แบบเป็น front ที่มันเป็นคอนแบบเข้ารูปกับคอนโซลนะ อันนี้คือมันเปลี่ยนง่ายมากนะผมเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ก็ถอดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บง่ายนะครับ ลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมยังเป็นแบบ manual อยู่แบบนี้ นะปรับทิศทางลม แรงลม อุณหภูมินะครับ ก็เข้าใจง่ายๆมี สาม วงนะครับ แล้วก็ปุ่มหมุนเวียนอากาศนะครับ แอร์ เอ ซี นะครับผม แล้วก็ไล่ฝ้านะครับ ก็กดง่ายๆอยู่ด้านล่างตรงนี้ ลงมาก็จะเป็นช่องเก็บของอเนกประสงค์ นะครับ มี outlet หนึ่งช่องที่วางมือถือนะครับ แล้วก็ที่ใส่ของนะครับผมเป็นแบบสไลด์นะหัวเกียร์เป็นหนังนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ speed นะครับผมด้านข้างก็จะมี sport mode ตรงนี้หรือว่า โอ ดี หรือว่า Overdrive นะนี่มี Overdrive ก็เอาไว้ให้ใช้งานเวลาเราต้องการเร่งแซงหรือว่าต้องการรอบเครื่องจัดๆนะครับ ก็สามารถที่จะเรียกใช้งานได้ แล้วก็เบรกมืออันเบอร์เริ่ม นะฮะเบรกมืออันใหญ่มากตรงนี้นะครับไม่รู้จะทำใหญ่ขนาดนี้มาเพื่ออะไรนะครับผม ที่วางแก้วน้ำสองช่องนะครับผมแล้วก็ช่องใส่ของที่พักแขนตรงกลางไม่มีนะครับอ่าสภาพเบาะก็ตามที่นี้เลยนะครับผมสภาพเบาะถือว่าสวยมากนะครับก็คือพร้อมขับพร้อมใช้เลยเนี่ยมีแตกลายงาเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรฟองน้ำไม่ได้ล้มนะฮะเนี่ยภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลัง นะครับ เบาะด้านหลังของเขาแบบนี้นี่พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมากนะครับผมคุณดู มันกว้างมากเลยนะเนี่ยมันกว้างจริงอ่ะเดี๋ยวจะไปนั่งให้ดูนะฮะ ดูนะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม พื้นที่นั่งแบบ เหลือเยอะมาก นะครับเหลือเยอะมากเลยพื้นที่ศีรษะ พื้นที่ศีรษะมีเหลือๆนะครับผมแล้วก็พื้นที่ขานี่ก็เหลือเหมือนกันนะครับผมเหลือมากเหลือเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์ด้านบนนะ เนี่ยมีช่องแอร์ด้านบนมีปุ่มปรับสวิตช์นะครับเพิ่มแรงลมอะไรพวกนี้นะผมก็มีให้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะนี่แล้วก็ทัศนวิสัยเวลาเรามานั่งเบาะหลังนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับเนี่ยมองด้านหน้าก็จะประมาณนี้ นะ เห็นไหม อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับผมส่วนเบาะแถวสามนี่ก็ รู้จะอธิบายไงคือต้องมานั่งเองนะผมถ้า คนตัวใหญ่นะครับอย่างผมเนี่ยนั่งแล้วจะอึดอัดแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นคนตัวไซส์มาตรฐานสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบอันนี้นั่งสบายนะครับแต่ว่าต้องหารเฉลี่ย ต้องหารเฉลี่ยพื้นที่แถวสองแถวสามนี่ต้องหารกันดีๆนะครับผมมันถึงจะนั่งได้ทุกตำแหน่งนะครับแต่ถ้าเราถอยหลังสุดในส่วนของแถวที่สองแถวที่สามก็นั่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือเรื่องปกติเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับ มาตอนที่เครื่องยนต์นะครับผมนี่คือเครื่องยนต์ของเจ้า Xpander Cross นะครับซึ่งมันไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติเลยนะครับใช้เครื่องยนต์เดียวกัน หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผมรหัสเครื่องยนต์คือ สี่ เอ เก้า หนึ่ง พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับผมการขับขี่การบริโภคน้ำมันก็ถือว่าทำได้อยู่ในมาตรฐานทั่วไปนะครับไม่ได้ประหยัดมากจนแบบว้าวหรือว่าไม่ได้กินน้ำมันจนแบบทุกระทมนะครับก็คือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับผมแล้วแต่สภาพยางสภาพพื้นผิวถนนการจราจรละแวกบ้านของท่านนะครับก็ขึ้นอยู่หลายๆปัจจัยนะผมแต่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนั้นนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยการขับขี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมช่วงล่างอะไรต่างๆก็เซตออกมาได้อย่างลงตัวนะครับผมถ้าคุณนั่งโดยสารกันสี่คนนะครับผมช่วงล่างเขาก็จะแบบดีขึ้นกว่าการนั่งสองคนหรือนั่งคนเดียวนะครับผมแต่ดีกว่า Ertiga แน่นอนนะครับอันนี้ confirm นะดีกว่า Ertiga แน่นอนนะครับผมนั่งเบาะแถวสามแล้วไม่เวียนหัวนะครับผมถ้า นั่งกันแบบทุกตำแหน่งน้ำหนักโหลด มันโอเคอ่ะเอออันนั้นน่ะช่วงล่างเขาจะหนึบมากแน่นมากนะครับก็ต้องมาลองขับดูนะครับผมนี่แล้วก็เครื่องยนต์ก็ถือว่าสะอาดนะคันนี้สภาพห้องเครื่องดูนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยสภาพถือว่าโอเคเลยนะครับผมมีตรงเนี้ยแบตเตอรี่ที่มันเป็นขี้เกลือนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยที่มันเป็นขี้เกลือเพราะว่าน้ำกลั่นมันเดือดนะพอน้ำกลั่นมันเดือดเนี่ยมันก็ลงมาที่ขั้วแบตทำให้มันเป็นขี้เกลือแบบนี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่แบบไฮบริดหรือว่า เป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับผมก็จะลดอาการพวกขี้เกลือหรือว่าทำให้ตัวถังเป็นสนิมอ่ะก็จะลดได้นะครับผมก็ประมาณนี้ นี่ดูห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยมากนะคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมบางทั้งคันไม่ได้มีการทำสีนะผมเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยอาจจะยังไม่เรียบร้อยมากยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวทางห้างสินว่าเราจัดการเก็บรายละเอียดให้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ฝากไว้หนึ่งคันนะครับผมสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross คันนี้นะครับผมนี่คันนี้เลยเปิดฝากระโปรงโชว์กันไปนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งราคาไม่สูงสภาพใหม่ๆนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นรถยอดนิยมของประเทศไทยณปัจจุบันนี้สำหรับมินิ เอ็ม พี วี เจ็ดที่นั่งที่ราคาไม่สูงไม่เกิน เจ็ดแสน บาทนะครับมาลองขับมาลองสัมผัสคันจริงที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมติดต่อผมก๊อฟได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสินวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ